สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นช่องใหม่ของ แอดทร เองนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะฮะช่องใหม่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะตามสัญญานะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วนะสมาชิกนะ ผมก็จะมาสรุปนะฮะเลข อ่าล่างให้ในช่อง แอดทร ชาแนล นะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันแล้วก็เพื่อสมาชิกจะถูกตาต้องใจกับชุดสรุปนะครับก็ดูให้มันจบนะ ชุดสรุปล่าง สำหรับช่องนี้นะครับช่อง แอดทร ชาแนล ช่องใหม่ของผมนะฮะ งวดนี้ ผมจับสรุปให้เลยนะฮะสมาชิกนะฮะในบินนี้ ตัดคัดเน้นให้เลยนะครับ ก็ดูให้มันจบนะสมาชิกนะก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แอดทร ชาแนล ด้วยแล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะฮะสมาชิกนะกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะฮะที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะก็คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลฮะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ก็ทุกๆข้อมูลนะครับที่ผม นำมา ลงให้สมาชิกในแต่ละคลิปในแต่ละวันนะครับก็ให้สมาชิกนะครับไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับอย่างเช่นชุดสรุปนี้ นะครับผมก็จะสรุปเป็นตัวเลขให้สมาชิกได้รับชมเลยนะครับเพราะว่าผมเขียน นะครับ ผมวิเคราะห์ นะฮะตามสูตรนะครับ ที่ลง นะครับตั้งแต่หวยหลังหวยออกมาผมก็จะเริ่มลงข้อมูลอันนี้พอหลังหวยออกมาผมก็ลงให้เลยเพราะมันเป็นสูตรเข้าต่อเนื่องเข้าดี นะครับลงให้งวดที่ผ่านมางวดวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกห้า เลขสี่ตัว นะครับเลขสี่ตัวเนี่ยมาครบล่างนะสมาชิกใครที่อยู่ในช่อง แอดทร ชาแนล นี่เห็นแน่นอนสำหรับงวดที่ผ่านมางวดวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกห้า ฮะสี่ตัวมาครบ นะฮะสองตัวล่างนะครับงวดที่แล้วนะผมเน้นให้ที่อ่าเพราะ นะครับ เลขเดิน นะฮะหลักแรกเนี่ย นะฮะ คือแถวแรกเนี่ยผมวางเกณฑ์ไว้เลยหากว่าเมื่อกี้วางเกณฑ์เลขห้าก็ลูดไปเลยห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยมาห้าแปด นะสมาชิกนะแถวที่หนึ่งกับแถวที่สี่นะชอบมาสมาชิกให้สมาชิกวิเคราะห์งวดนี้ผมก็จะจับจากสูตรนี้ แล้วก็น้อยชุดด้วยแค่เลขสี่สี่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปในบินแบบในบินเนี้ย ให้สมาชิกเป็นคู่ชุดเลยนะสมาชิกนะเลข น้อยๆชุดนะครับ นะครับมีมีเลขสี่ตัวเนี่ยแปดเก้าศูนย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปจับนะครับ แล้วก็ อ่ะอย่างเช่นสูตรเนี้ยแปดกับศูนย์เห็นไหมฮะหลักหน่วยล่างผมลงไปในคลิปอ่า เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยมั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิดก่อนสองสามวันที่แล้วเนี่ยสูตรเนี้ย หลักหน่วยล่างได้แปดกับศูนย์เผอิญนะฮะสมาชิกนะ มันจะมาชนกับสูตรนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งถ้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาครบนะเลขสี่ตัวมาครบก็เอาเลขศูนย์กับเลขแปดเนี่ยไปวางไว้ที่หลักหน่วยเนี่ยมันมีอยู่นะฮะสมาชิกนะผมก็นำจากสูตรพวกนี้นะฮะสมาชิกนะฉะนั้นงวดนี้ ตามนี้เลยผม เอาแปดกับศูนย์นะครับไปวางไว้ที่หลักหน่วยล่าง นะแล้วก็หนึ่งกับเก้านี้วางไว้ที่หลักสิบล่าง อ่ะตามนี้นะสมาชิกนะอันนี้แค่สองสูตรนะครับ สำหรับช่องนี้ผมทำสูตรน้อยๆนะสมาชิกนะแล้วก็จับตัวเลข อ่า น้อยๆชุดให้สมาชิกทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ อ่าอย่างเช่นอย่างเช่นสูตรนี้เห็นไหมฮะสูตรเด่นล่างตัวเดียวได้เลขศูนย์เนี่ยสมาชิกมันก็ไปติด มันก็วนเวียนอยู่อยู่กับสูตรพวกนี้อยู่ก็มีติดเลขศูนย์อยู่ถ้าเลขศูนย์มานี้วางไว้ที่หลัก หลักหน่วยล่าง นะฮะนะฮะ อันนี้ก็ อะไรสองตัวล่างอันนี้ก็จะเป็นสูตรแยกต่างหากสิบหน่วยล่างนะใครชอบชุดนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ นะครับแต่มันจะไม่ไปชนกับชุดที่ที่ผมจะสรุปนะฮะ นะผมจะเอาชุดพวกนี้มาสรุปนะฮะแต่อันนี้จะเป็นสูตรของมันโดยเฉพาะสมาชิกชอบสูตรนี้ก็แคปไว้นะครับ แล้วก็มานี่ฮะเด่นสูตรสิบหน่วยล่างนะฮะเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์มันก็ยังมาติดอยู่นี้เห็นไหมฮะสมาชิก เนี่ยแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันที่มาติดที่เลขเก้ากับเลขศูนย์อยู่นะฮะ นะครับเนี่ย มาตัวหนึ่งเก้ากับศูนย์ตามสูตร อันนี้หลักหน่วยก็แปดกับศูนย์ นะครับตามสูตรนี้ นะครับ ก็หลักหน่วยก็แปดกับศูนย์นั่นแหละฮะสมาชิกนะอ่ะสมาชิกผมก็ให้ดูแล้วว่าผมเอาจะอ่า เอาเลขที่ไหนนะฮะมาสรุปล่างให้สมาชิกนะครับก็ตามนี้เลยนะสมาชิกจับไว้ก่อนแปดอ่าอ่ะ เดี๋ยวสมาชิกนะ <coughs> อ่ะ ก็ นะครับ แปดอะไรล่ะ อ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ เขียนให้สมาชิกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะลืมผมนี่แหละจะลืมนะฮะมีเลขกี่ตัว แปด เก้า ศูนย์หนึ่งนี่แหละมีเลขแค่สี่ชุดนี่แหละมาจัดไปพร้อมๆกันเลยสมาชิกนะครับ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเพราะสูตรเอาตามนี้เลยนะครับ จับคู่ชุดนะครับก็จะได้ นะครับ หนึ่งแปด นะครับ ศูนย์แปด นะครับแล้วก็ อ่ะหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดแล้วก็ เก้าแปด นะครับจับทุกชุดนะฮะเก้าแปด แต่เน้นที่ศูนย์กับแปดไว้ที่ ที่หลักหน่วย ล่างนะฮะแล้วก็มาอะไรอีกอะ มาอะไร สิบ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ อะไรอีกอะ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ อ่ะเก้าหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นะครับอาจับให้ครบก็เก้าหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้า ธรรมดาหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ต้องเป็นแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์ตัวนี้เพราะว่าเอาศูนย์กับแปดวางไว้ที่หลักหน่วยล่างแต่ทีนี้ ถ้าเอาศูนย์แปดศูนย์มันจะไปชนกับศูนย์แปดตัวนี้ก็เอาจับให้มันครบก็คือเหลืออีกชุดหนึ่งนะที่ไม่ครบก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับเอา เก้าหนึ่งอีกชุดหนึ่ง นะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดมา สรุปแค่หกชุดนะครับสำหรับช่องนี้ นะครับช่องแอดทร ชาแนลเป็นช่องใหม่ของผมนะครับผมจัดทุกชุด นะครับ เก้าแปดแปดหนึ่งแปดศูนย์ครบครบนะสมาชิกนะครบไหม นะครับแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แปดเก้า อ่ะครบนะสมาชิกนะครบนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เน้นอ่างวดประจำวันที่นะครับ สมาชิกนะ งวดประจำวันที่สอง ห้า หกห้า นะครับช่องแอดทร ชาแนลนะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะครับ นะครับอ่าเลขเด่นนะสมาชิกนะ เลขเด่นผมให้เด่นที่ ศูนย์ กับแปด นะครับสมาชิกนะ ผมให้เด่นที่ศูนย์กับแปด นะครับอ่ะ เด่นสองตัวก็คือศูนย์กับแปดสมาชิกชอบตัวไหน นะครับ ตามสูตรมาหนึ่งตัวนะครับศูนย์กับแปดมายังไง ก็เหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นี่นะสมาชิกนะ นี่ฮะ แปด นะลืม ก็คือหมายความว่ามันมันชอบมาหลักนี้ก็แปดนะครับถ้าไปอย่างนั้นแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งอ่ะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งก็ นี่ไงแปดครับแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนะฮะก็สลับเอานะฮะสมาชิกแต่ผมเน้นไปที่แปดเนี่ยเน้นไปที่หลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยล่างอ่ะ ผมเน้นที่เลขแปดที่หลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะอ่ะ ถ้าเป็นผมเน้นก็ตัวนี้สามชุดนี้นะสมาชิกนะผมเน้นที่หลักอ่าเลขแปดหลักหน่วยล่างนี่ฮะ นะครับสมาชิกนะทำไมต้องเน้น ที่หลักหน่วยล่างสมาชิก ดูทางดูทางเดินเลขนะฮะ เอาเก้า วันนี้ เอาเฉพาะแถวแรกนะฮะสมาชิกนะเก้า เก้าออกเก้าสองเก้ามาที่หลักหลักสิบล่าง ศูนย์ศูนย์มาที่ลงมาที่หลักหน่วย ห้าห้ามาที่หลักสิบ เจ็ดเจ็ดลงไปหลักหน่วยอันนี้ศูนย์ศูนย์มาหลักสิบ อันนี้ศูนย์ศูนย์ลงไปหลักหน่วยงวดเมื่อกี้ห้า ห้า มาหลักสิบงวดนี้แปดต้องไปหลักหน่วยเนี่ยมันจะเป็นสลับฟันปลาอย่างเงี้ยสมาชิกเนี่ย งวดนี้แปดจะต้องไปที่หลักหน่วยนะสมาชิกนะก็ตามนี้ผมวิเคราะห์ตามสูตรที่ ที่วางไว้นะสมาชิกนะอ่ะก็ตามนี้ชุดสรุปนะใครที่เข้ามารับชมก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะผมสรุปให้แล้ว ในช่อง แอดทร ชาแนล ว่าช่อง แอดทร ชาแนล นะครับก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะผมเน้นให้หนึ่งแปดศูนย์แปดแล้วก็เก้าแปดนะฮะ เดี๋ยวผมไป จะเอาชุดสรุปเนี่ยไปไปรวมกับชุดสรุปบนในบินเดียวกันใกล้ๆก่อนนะสมาชิกนะใกล้หัวออกเดี๋ยวผมจะนำไป นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ชุดสรุปนะช่องแอดทร ชาแนล นะครับก็ให้ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะฮะ กับชุดสรุปที่ผมให้นะสมาชิกนะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะสมาชิกนะพรุ่งนี้ จะเป็นสูตรอะไรนะผมก็จะนำสูตร ดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปนะจน นะครับจนถึงวันที่ นะครับก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับผมก็จะวันหวยออกอ่ะผมจะไม่ลงสูตรนะครับก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ ก็ดูสูตรเสริมไปเรื่อยๆนะสมาชิกชอบสูตรไหนก็แคปสูตรไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันกับคลิปพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ